ที่เปิดโปรเจกต์แล้วก็ผมก็อัดต่อเลยแต่ เสือกลืมกดถ่ายไว้นะโอ้โห อะไรเงี้ยแล้วแบบ พูดคนเดียวจบสร้างบงสร้างบ้านนะโอ้โห พูดคน เดียวสร้างบ้านมาขนาดนี้อ่ะ นะมากบดานในถ้ำจนแบบบ้าน ดูเป็นรูปเป็นร่างอ่ะแล้วพูดแบบเพ้อรำพันว่าฉันรักเธอมาแบบคน นะครับ ข้างนอกมันมืดอยู่ใช่ไหม โจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึมมีสเกลิตันน้อยอยู่ข้างนอกด้วยนะฮะฟังจากเสียงแล้ว เดินมาแบบคล่องแคล่งคล่องแคล่งกันเลยทีเดียว นะ ขอจัดของสักแป๊บหนึ่งนะ สเกลิตันน้อยคลงเคลงคลงเคลงอยู่ข้างนอกนู่น โอเคเก็บของไว้ในนี้แล้วกัน ทำไมจัดงี้วะ แน่ โอเคเออต้องอย่างนี้ดิ โอเคไหนๆก็จะที่นี่เป็นบ้านแล้วนะก็ ขุดเหมืองในบ้านตัวเองแม่งเลยแต่หวังว่า ทางนู้นคงจะไม่มี monster อะไรเดินลงมานะครับ ทำการ อ้าวอ้าวอ้าวเอาแหลกแหลกเลยนะแหลกเลย โอเคเราจะขุดลงไป มาอยู่ไหนวะ ออกมาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวสักครู่ ฮึบมาหมุนหมุนหัวกลับมาเล็กน้อยนะ โอเค ข้อความอะไรเข้าเข้าแม่งทีสองเครื่องเลยนะดี เดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเคขุดต่อ ปบ ปบปบ ก็ นะเซ็งมากแบบ ผมถ่ายแล้วผมพูดแบบเล่านู่นเล่านี่อ่ะโอ้โห แล้วแบบพูดถึงอะไรอ่ะ ผมเอ่อผมพูด เรื่องไหนๆก็นะไหนๆตอนนี้ก็ถ่ายได้ละ เออผมพูดถึง นับพี่น้องของผมนะ การนับพี่น้อง ผมนับตามระดับชั้นที่เรียนนะครับไม่ใช่อายุนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ย อายุ เท่ากัน แต่อยู่รุ่นน้องก็มี อยู่รุ่นพี่ก็มี ซึ่ง เป็นคุณคุณชอบปะแบบสมมติว่า สมมุติอันนี้สมมุตินะ คุณอายุสิบเจ็ดเงี้ย แล้วมีรุ่นน้องก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน ระหว่างคุณจะให้มันเรียกพี่กับคุณ ให้ มันเรียกไอ้ โดยที่เราเรียนคนระดับนะ มันอยู่มหนึ่ง เราอยู่มสองเนี้ย สมมุติ อายุเท่าไหร่วะ อายุสิบเจ็ดเรียนชั้นไหนวะมสี่มห้าเนี่ยมั้งใช่ไหม อายุสิบเจ็ดต้องมหกดิ หกอะไรมั้งเนาะ แบบคุณอยู่มหกนะ อายุสิบเจ็ดคุณอยู่มแล้วมีรุ่นน้องอยู่มห้าเงี้ย อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน คือแม่งแก่เร็วมาก หรือพ่อแม่มันให้เรียนช้าก็ไม่รู้นะ แบบจะเรียนทีนี่แบบอายุ คือไม่ได้เรียนมาแบบสักพักหนึ่งแล้วค่อยให้อะไรประมาณนี้เนี่ย เหมือนประมาณว่ารอน้องรอน้องเกิดก่อนแล้วค่อยเรียนก็ได้ พี่เกิดปีพอแบบอย่างเช่นนะ สมมติ แม่รู้คน คือมีคุณ กับน้อง มันเกิดมาปุ๊บ อ่า เกิดมาแล้วนะ เกิดมาปุ๊บ แม่คุณท้อง อีกปีนึงน้องเกิด แล้วเขาก็ให้เข้าเรียนพร้อมน้อง คุณก็จะเรียนระดับชั้นเดียวกับน้องของคุณ ซึ่งอายุของคุณก็แตกต่างกันอยู่แล้วหนึ่งปี นะ นี่คือกรณี ของรุ่นน้องแต่เสือกอายุเท่ากัน นี่คือตัววัดเลยนะ ตัวที่จะวัดได้ว่ามันเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นพี่เรา ขนาด คุณชอบให้ แบบ